ก็ คุ้มจริงๆเนาะ ผมเป็นติดตามผลงานพี่เขามาตั้งแต่สมัยซิงเกิลแรกครับ
อืม
ดับเทียนด้วยน้ำมนต์เนี่ย
ดับไฟด้วยน้ำมันค่ะต้น ไหวไหวปะ
โอ้ยได้ได้ได้
ไหวนะ
ประสาทเร็วมาก
โอเคเยี่ยม
ซิงเกิลที่สองตามมาติดๆครับ
ติดเลย
คิดถึงสตังค์
คิดถึงดังๆฉันเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะ
เออนั่นแหละ featuring กับแก้วหน้าม้านะครับ
แก้วซาซ่า
โอเคครับผม เฮ้ยนี่เธอจ้างคุ้มราคาจริงอ่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้ไหม
อะไร
เวลาเล่นอย่าเล่นติดกัน
ทำไมอ่ะ
นี่ถ้าแกไม่เตรียมกว่านี้แย่เลยนะ
เฮ้ยเราไม่มีเตรียมระดับนี้เราไม่มีเตรียม
อ่ะโอเค
เพลงล่าสุดครับของพี่เขานี่ผมหยิบยกขึ้นมาร้องเพลงนี้เลยเพลงช้าๆซึ้งๆยัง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 
ค่ะ อืม เขารีบเล่นรีบกลับบ้านเขาใครจะไปรู้เราว่าเจ้าของคอนเสิร์ตจะพูดมากขนาดนี้
ผมยังไม่กลับ ผมยังไม่กลับง่ายๆใครมาหลวมตัวมาแล้วเนี่ยพลาดแล้ว
เห็นไหม
ถ้าเกิดมันเลยห้าโมงเดี๋ยวใครจ่ายนะ อ่า ไปงั้นเพลงมาเลยแล้วกัน โอเค
เออ
ขอเล่นก่อนเพราะว่าเพลงนี้เนี่ย
ยัง โอ้ย ตีจังเลย
เล่นเล่นไปวะเนี่ยวันนี้ อ่ะอาจจะเล่นจริงๆนะครับเพลงล่าสุดของเขานะครับชื่อว่าเพลงฉันขออยู่ข้างบน
ฉันยังอยู่ข้างบน ต้นคะ เมื่อกี้ที่ฟังฉันขออยู่ข้างบน
พี่ตีอย่าขำพี่ตีอย่าขำ อย่าคิดลึก
อย่าว่า
ที่ขำนี่คืออะไร ฉันขออยู่ข้างบนเนี่ยช่วงที่แล้วน้ำมันท่วม มันก็ต้องย้ายจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสอง
เอาให้จบเอาให้จบตอนเอาให้จบ
จริงๆมันมีเพลงนี้จริงๆในโลกไม่เชื่อ
จริงเหรอ
อยากฟังไหม
เมื่อกี้ฉันโอ้โห
อ้าวอยากฟังด้วยเว้ย คืออะไรอ่ะ
อ้าว
โอเค โอเค
ขอฟังสักนิดนึง จะไอทำไม
<coughs> ฉันขออยู่ข้าง นึกก่อนนึกนึกนึก
อ๋อโอเค
นึกว่าจะพูดเรื่องอะไร ปีแล้ว ปีแล้วไม่ได้มันต้องปีนี้
ปีนี้ใช่
ปีนี้ น้ำมันจะมาและท่วมอีกไหม ปีแล้วโคตรจะหนักเลย ก็ต้องเข้าใจ
เอาให้จบเพลงนะแก
ระบบจัดการยังไม่ค่อยดี กันที่ไรก็ท่วมทุกที มีบิ๊กแบ็ค แต่ว่ายังไม่พอ บอกฉันว่าเอาอยู่
เอาอยู่ด้วย โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
ชื่อเพลงก็เสียวแล้ว
ไม่
ยังจะเอาอยู่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไปสายนั้นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ดีมั้งต้น
เดี๋ยวมันจะโดนเพ่งเลงเอาได้
เออ นะ
อ่าไม่เอาไม่เอาอยู่แล้ว
เออ ไม่เอาอยู่ดีแล้ว
จะไม่ออก จะไม่ไปไหนเลย ขอแค่ฉันบ่นได้ไหม อยากย้ายก็ย้ายไป ฉันอยู่ชั้นสองก็ได้ จะไม่ไปไหนเลย จำไว้
เอาดิ เอาให้จบ อย่าค้าง
ว่าเรานั้น ว่าไม่มีตังไปที่ใด ก็ต้องทำใจ อยู่บ้าน ก็คงพอ
เออ สุดยอดมากค่ะ
เอาเว้ยรอดนะรอดรอดรอด
รอดนะ แต่แต่ตอนแรกเนี่ยเสียวมากเลย
ทำไม
คือไม่รู้ว่าแกจะเข้าไปสู่กระบวนการไหน ฉันก็คิดว่า
เริ่มรู้ตัวเริ่มรู้ตัวอย่าไปลง YouTube เด็ดขาดนะ เพลงนี้นี่ขอไว้ก่อนเอาเป็นรู้แค่เฉพาะเราแล้วกันนะครับ
ไม่คือลงได้แต่ตัดแค่หน้าไอ้ต้นคนเดียว หนูอยากมีชีวิตที่ ยาวไกลกว่านี้
เออได้ได้มันจะมีเดี๋ยวจะมีแสงแสงเข้ามานะครับแสงสอง
นะ โอเคเป็นเพลงที่ใช้ได้เลย
เป็นเพลงจริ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 งๆผมจะร้องอีกเพลงนึงจริงๆเพลงนี้อ่ะจริงๆแล้วเพราะว่า
อ่ะ อืมอืมอืม
คือคุยกับพี่นัทเนี่ยเขาบอกว่าเพลงต้นฉบับจริงๆมันไม่ใช่เพลงฉันยังอยู่ทั้งคน
อ่าเป็นเพลงอะไร
มันชื่ออีกเพลงหนึ่งเพราะว่าอ่าโปรดิวเซอร์เขาแต่งมาให้แคทเลยเพลงนี้
อืม ยุ่งทำไมต้องยุ่งกับฉันตลอดเวลาเลยอ่ะ
เฮ้ยจริง
อ่ะเพลงอะไรคะ
ซีเรียสเลยเพราะว่าโปรดิวเซอร์เขาบอกว่ามันเนื้อหาเนี่ยมันเหมาะกับแคทมาก
อืมทำไมอ่ะ
เขาก็เลยแบบเอ้ยแต่งมาเพื่อแคทเป็นเพลงช้าๆใสๆแต่ว่าพี่นัทเห็นปุ๊บเฮ้ยชอบทำนองก็เลยไปเปลี่ยนเป็นฉันยังอยู่ทั้งคนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันชื่อว่าเพลงฉันทำแต่ครึ่งบนนะครับผม
นี่ เดี๋ยว ต้นแคทว่าช่วงนี้ต้นอาจจะเข้าใจผิดอะไรในตัวแคท คือแคทไม่ได้เป็นอัมพาตหรืออะไร ครึ่งบนหรือครึ่งล่างใช้การได้หมด ครึ่งล่างช่วงครึ่งล่างนี่ใช้การดีเลย
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับอัมพาต
อ่ะ
มันเกี่ยวกับฉันทำแต่ครึ่งบนจริงๆคือว่าทำช่วงนี้อยากสวยไงก็ต้องทำศัลยกรรม
อ่าฮะ
แต่ว่าตังค์ไม่มี
เฮ้ย
ก็เลยทำแค่ครึ่งบนพอ
เอาเป็นว่าไม่ต้องพร่ำเยอะ ฉันขอฟังเลยดีกว่าว่าเพลงมันเป็นยังไง ไม่ดีละตายนะจ๊ะ
จะเอาจริงเหรอ
เอาจริง
มันเหมาะกับแคทมากจริง
อ่ะ ขอฟัง
ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับเพลงนี้สามารถไปลง YouTube ได้นะครับ
ทูบทูบ ยูทูบ
ไปลงได้เพราะว่ามันเป็นเพลงของแคทนะฮะแล้วก็เอาเอาหน้าแคทเนี่ยไป
อ่ะ
lip sync อ่า เหมือนเหมือนเพลงอะไรนะ
เห็นไหม
เหมือนเพลงที่มันดังๆที่มัน lip sync น้องน้องน้องดิ
มันมันดังเพลงเดียวเหรอในโลกเนี้ยต้น
มันเพลงอะไรนะ เสียใจแต่ไม่แคร์
เสียใจแต่ไม่ค่ะ
มันร้องไงนะ
ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักจริงไง
เอออย่างนั้นแหละ
เห็นปะ
เอาทำอย่างนั้นแล้วไปลงเพลงนี้นะ
อ่าโอเค
อ่ะ ขอพิจารณาเอาส่วนไหนดี
ชักช้าจริงๆเลย
เด่นมากเฮ้ย
พี่ไตลา เด็กน้อยอ่ะ
เด็กไหนที่ไหนมาจ๊ะ แอปเด็กหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังร้องเพลงให้แคทอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
ขอให้ทุกคนมีสตินิดนึงนะคะเราตั้งใจฟังด้วยนะคะไปพร้อมๆกับแคท
เอาส่วนไหนดีวะ
ส่วนไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ
แบตเหมือนกันหมดเลยเว้ย อันนี้เลยเด่นมาก
อ่ะ
ดังแคท นั้นไม่ค่อยมีให้ทำอย่างไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายตาแกมุ่งมาที่จุดจุดหนึ่ง ฉันไม่รู้ว่าแกมองจุดเดียวกับฉันหรือเปล่า
ไม่ไม่เปล่าเปล่าเปล่า
โอเค
มันเป็นเพลงของพี่นัทเขา
อ่าอ่าโอเค
มันเป็นเพลงต้นฉบับ
อ่าอ่า
อกแคท
นั่นไงว่าแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาไม่โตขึ้นเลย
ทำไมอ่ะแม่มาแค่นี้ก็ภูมิใจอ่ะ
ฟังให้จบ
อ่าฮะ
อยากทำคีโมสักสองสามทีอะไร
เฮ้ย เดี๋ยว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  ไม่ได้เป็นมะเร็งวะต้น
อะไร ไม่เกี่ยว
ร่างกายครบดีเลยสุขภาพดี
โอเคโอเคโอเค โอเคไม่เกี่ยวอ่ะ
อ่ะ
เก็บเงินทำทุนสักสองสามปี อยากจะทำกับที่ดีๆติดอย่างเดียว แค่ว่าตังค์ไม่พอ จะไม่ทำทั้งตัว ขอแค่ดังก่อนได้ไหม ที่เหลือไม่เป็นไร ใครดังใครยัดเอาได้ จะไม่ทำทั้งตัว จำไว้ ว่ามีตังค์ทำแค่สองพัน ก็ได้แค่ฝัน แต่สุดท้ายยังไง เอียวก็เอา
เอออย่างน้อยก็มีคนเอาเหรอ
เอียว I love you นะ I ล้อเล่นนะ แค่น่ารักแค่น่ารัก จริงๆฮะ
ขอบใจมากถ้าแกบอกฉันว่าเอ้ยเราแต่งเพลงให้แกนะวันหลังฉันจะไม่มาละ
ทำไมอ่ะ
เผามากเลยอ่ะ
ไม่เฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงนะผมพูดเล่นเฉย
ไม่เป็นไรฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเกิดมา
นักดนตรีอย่าเพิ่งหายพี่ตีอย่าเพิ่งนั่งพี่ตีอย่าเพิ่งนั่ง ผมจะเอาจริงแล้วผมจะเอาจริงแล้วพี่ตีอย่าโอ้พี่ตีอย่าโอ้อ๋อมัดผมมัดผมมัดผม
เอออย่าไปยุ่งกับเขา
อ๋อเหรอพี่ตีนี่เขาอ่าเป็นตอนนี้เขาเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับใครสนใจนะครับผมอ่า อะ
ฮะ
เดี่ยวซีล่าให้รู้ได้ไงอ่ะ
เหมียวเหมียว
เหมียวซีล่านะครับผมไป
นะ
search ใน YouTube ดูได้พี่ก็จะเล่นกีตาร์โซโล่นะครับผม
เมื่อกี้แกโซโล่อยู่ปะ
โซโล่อยู่
ท่าอะไรวะนะ
ของจริงนี่อยู่นู่นไป search ดูได้โอเคเพลงต่อไปจริงๆแล้วแก๊ปช่วยหน่อย
เออ คะ
ออกไปเลย ขอบคุณนะ
อย่ามางอฉันแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาเรื่อยๆเดี๋ยวเรียกใช้บริการเรื่อยๆนะจ๊ะอ่ะขอเสียง
โอเคได้